รักน้อยๆแต่ขอให้รัก
นานๆ
สวัสดีครับ จ่าเข้ม รถซิ่งครับ
สวัสดีค่ะเอิญรถซิ่งจ้า
กระบะผ่อนสบายสบายงวด 6,300 ตลอดสัญญา
ไม่มีที่ไหนแล้ว
และใช่ที่เรานี่ไงนะครับ แล้วตอนนี้ไม่ต้องดาวด้วย
ถูกต้อง
นะครับฟรีดาวไปเลย
จ้ะ
นะ
95,000 บาท
395,000 ไม่ขาย
ขาย385พอ
ลดไปเลย 10,000 บาทคลิปนี้
ถูกต้องแล้วจ้า
นะครับ เห็นก่อนจองก่อน
ถูกต้อง
ไม่เห็นก็ไม่ต้องจอง
จองทีหลังก็นู่นอะรอยาวไป
<laughs> นะฮะรถหมดนะคันนี้ remap มาท่อซิ่ง1ใบนะครับ
จ้ะ
ขายสภาพเดิมๆเลยนะครับล้อหรืออะไรก็ไปแบบนี้เลยนะครับ
ล้อเดิมติดรถมาถูกต้องแล้ว
เน้นใช้งานนะครับกระบะคันแรกวัยรุ่นสร้างตัว
จ้ะ
อยากเป็นหนี้จัดให้ไหม
ได้ขี่แน่นอน
ได้ขี่แน่นอนครับ
<laughs> จัดให้เหมือนเดิม
เบอร์โทรอยู่ตรงไหน
อยู่ด้านล่างนะคะเลือกทักได้โทรมาได้เลย
นะครับ ทำไม
เอาก็มีหลายคนไง
เอาเลย ทำเองเลยอ้าวอยากได้โทรหาเราสองคนนะจัดให้
รักแน่นอน
แก้ว
จวด คิดว่าจะพูดอะไรต่อคิดว่า